สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ อยู่กับช่องสามไข่สุดซ่า
สามไข่สุดซ่า
วันนี้นะคะเราจะมาเก็บลูกหม่อนค่ะ นี่นะคะสวนหม่อนของเราเยอะมากมากแล้วก็หวานมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันเลยค่ะ
ไปลุย
ตรงกลางๆอ่ะ มันจะมีสีดำๆแต่แม่ไม่ชอบสีดำมันหวานมาก มันต้องเอาแบบมีสีแดงๆด้วยเออมันหวานมาก ไม่มีเปรี้ยวเลย
อร่อย
อันนี้เป็นต้นหม่อนนะคะ ที่เอาใบไปเลี้ยงตัวใหม่นะคะ
หนูชอบสีหวานหวาน
อ่าลูกเขาก็จะเลยก็เลยจะเล็กหน่อย นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นมัมเบอรี่นะคะ ก็จะลูกใหญ่ใบใหญ่นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะคะ เป็นพันธุ์ที่ใช้เลี้ยงไหมได้ นี่ไงไข่มุกค่ะ เห็นไหมคะ นี่นี่ ถ้าสีส้มๆหน่อยแม่ว่ามันจะเปรี้ยวอร่อยกว่านะ แต่สีดำนี่หวานมาก หวานจนแบบ เอาหล่นเก็บดีๆ
เดี๋ยวฉันจะมาเก็บ
มามา
นี่นี่เอาสีส้มๆด้วยมัน
มันเปรี้ยวเนี่ย
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวสิอร่อยแม่ว่ามันหวานเกินมันก็ไม่อร่อย
ไม่อยากเอาสีส้มๆ
ไข่ปลาให้ดูสิ ให้ดูปากสิ กินจนปาก
เนี่ยทุกคนตอนนั้นนะหนูทาลิปจนปาก
แต่
อย่างนี้เลยนะ
ปาก ดูสิ
นี่หนูจะกินให้ดูตรงนี้เลย
ปากแหละ
โอ้ยฟันหายไปไหนหมด
กัดไม่ได้เลย
อ่ะเร็วไปเก็บมา นี่ต้นผักหวานค่ะ อุ้ยต้นผักหวานต้นนี้แม่ลืมเก็บเหรอ เอาไข่มุกถือฝรั่ง
อืม
ถือไว้สองมือเลยค่ะ
เฮ้ยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วอยู่นี่
เก็บผักหวานกัน
แค่เดน
เก็บผักหวานไปด้วย
มีผักหวานปลูกสลับด้วยนะคะ
นี่ ไหนล่ะ มันอยู่สูงๆเดี๋ยวลูก ลูกสุกอะแดงๆดำๆอะมันอยู่สูง ต้องดึงลงมา
ตรงเตี้ยก็มี
เอาดึงลงมาสิ นี่ไข่มุกตรงนี้ ลูกเขาจะเป็นป้อมๆนะคะ ไม่ยาวจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ก็คือเอาใบไว้เลี้ยงตัวใหม่นะคะ อันนี้เป็นหม่อนหม่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่มัมเบอรี่ที่เป็นสายพันธุ์นอกนะคะ ตัวนั้นจะเป็นแบบ ใบใหญ่ๆลูกจะยาวๆเรียวๆนะคะ อันนี้ลูกจะ นี่
มันก็ค่อยต้อง
นั่นไงต่ำๆนี่ลูก
ไม่ไหวไหม
นี่นี่ไข่ปลา
โอ้ยไม่ไม่ไม่
นี่ ไข่ปลามาเก็บตรงนี้นี่ไข่มุกนี่
ไม่มาเก็บ
มาแม่เถอะ นี่ โอ้ยเก็บแต่ใส่ปากเว้ยไม่ได้เก็บใส่ตะกร้าเว้ย
โอ้โหไข่มุกเละพอดี นี่ เอ้า
สลัดมันออก
มันอย่าสลัดสิ
มันมันอ่อน
ถ้ามามารับตรงนี้แล้วมันจะสลัดมันออก
นู่นนู่น นู่นนู่นให้บ้านนู่น
ทุกคนตรงนี้ไง ต้นตรงนี้ เออ นี่แหละ